สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ สแลนด้าดิ้งค่ะ สแลนด้าดิ้งนะคะ เป็นเครื่องดื่มนะคะ ชงสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งมีวิตามินซีนะคะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีวิตามิน บี หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สแลนด้าดิ้งตัวนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นพีชแล้วก็เสาวรสนะคะ ดื่มแล้วก็หอมหวานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรา burn นะคะ ทั้งวันเลยนะคะ เราสามารถทานได้ในช่วง ระหว่างวันนะคะ ช่วงบ่ายตอนนี้นะคะ เราก็สามารถทานได้นะคะ ตัวนี้ให้วิตามินซีสูงมากนะคะ ทำให้ เรามีภูมินะคะ ต้านทานยิ่งช่วงนี้นะคะ เราก็ต้องการภูมิต้านทานใช่ไหมคะของตัวเรานะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ทุกคน วิตามินซีสูงมากเลยนะคะ ต้านอนุมูลอิสระอีกต่างหากนะคะ ในนี้นะคะ มีสิบซองนะคะ สิบซองเล็กๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เราก็ทานได้สิบวันนะคะ แต่ว่าคุณภาพคับแก้วเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูแพ็กเกจข้างในกันนะคะ นี่หน้ากล่องก็จะมีพี่อ้นนะคะ นี่แล้วก็พี่เอกกี้นะคะ อ่ะ ไปดูข้างในค่ะทุกคน ตันตันตันไปดูความสวยงามค่ะฟู อย่างนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ อันนี้นุชทานไปบ้างแล้วนะคะ นี่เขาก็จะเป็นซองแบบนี้เลย เป็นไงคะ นี่มาเลยแบบนี้ค่ะ เป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้นุชทานไปบ้างแล้วนะคะ นี่จะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ วิธีรับประทานก็ง่ายๆเลยนะคะหนึ่งซองเนี่ยก็แค่ห้ากรัมนั่นเองนะคะ สามารถละลายน้ำได้ ห้าร้อยถึงหกร้อยมิลลิลิตรเลยนะคะ ก็คือคนหรือเขย่าให้ละลายนั่นเองค่ะ นี่ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะทุกคน วิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทานได้ว่ะ ให้จะได้ไงเนี่ย อ่ะ ไปดูวิธีการชงกันนะคะ นี่น้ำขวดนี้เลยค่ะทุกคน ซองเล็กๆแค่นี้นะคะ แต่คุณภาพสุดยอดเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ ชงได้ในน้ำนะคะ ห้าร้อยถึงหกร้อยมิลลิลิตรเลยค่ะ นี่ง่ายๆเลยจะใส่แก้วนะคะ หรือจะใส่ขวดแบบนี้ ก็ตามสบายเลยค่ะ นี่ทุกคนดู เราต้องเอ่อทานวิตามินซีนะคะ เพื่อเสริมภูมิต้านทานของเรานะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ นะคะ โรคก็เยอะนะคะ ร่างกายก็ต้องมีภูมินิดนึงนะคะทุกคน ดื่มระหว่างวันได้เลยค่ะ ช่วยเบลอนะคะ อืม ใส่เป็นแก้วนะคะ หรือเป็นขวดก็ได้นะคะ สแลนดาดิ้ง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  burn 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 แบบนี้ค่ะ วิตามินซีสูงมากค่ะทุกคน นี่เลย นะคะ นี่กลิ่นเสาวรสนะคะ เป็นกลิ่นพีชกับกลิ่นเสาวรสนะคะ นี่ เสาวรสแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ความหวานนี้ไม่ใช่น้ำตาลนะคะ อ่ะ ไปชิมกันค่ะ เราก็ดื่มได้เลยนะคะ อืม หอม หอม หวาน อืม อร่อยมากค่ะ มาเพิ่มวิตามินซีกันนะคะทุกคน เราก็ดื่มระหว่างวันได้นะคะ นะคะ ฝากไปด้วยนะคะ สแลนด้าดิ้งค่ะ สิบซองเล็กๆแบบนี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ไปก่อนนะคะ